เยอร์เก้น คล็อปป์ กุนซือของทัพหงส์แดง บอกถึงความมุ่งมั่นของเขาว่า เขายังพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับการสร้างทีมลิเวอร์พูลยุคใหม่ แม้ว่าเขาจะมีข่าวเชื่อมโยงกับตำแหน่งกุนซือทีมชาติเยอรมันก็ตาม โดยกุนซือชาวเยอรมันรายนี้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในคนที่มีลุ้นคุมทีมชาติเยอรมัน ต่อจากฮันซี่ ฟลิคที่เพิ่งโดนปลดออกจากตำแหน่งไปในเดือนนี้ ซึ่งทางคล็อปป์ก็เพิ่งขยายสัญญากับทัพหงส์แดงไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ในช่วงปีที่ผ่านมา และเขาก็ไม่มีความคิดที่จะอำลาสโมสรไปในเวลานี้ เรากำลังสร้างลิเวอร์พูลชุดใหม่ขึ้นมา เราต้องการเป็นทีมที่มีเกมบุกที่สุดยอดอีกครั้ง มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน ผมมีความภักดีต่อลิเวอร์พูลและหัวใจของผมก็อยู่ที่นี่ คุณไม่สามารถตัดช่วงเวลา แปด ปีนี้ออกไปได้หรอกนะ ผมเซ็นสัญญากับทีมด้วยสติที่ครบถ้วน ผมไม่ได้ถูกบังคับให้เซ็น ดังนั้นแล้วผมก็คิดว่ามันไม่เหมาะสมที่ผมจะไปรับตำแหน่งโค้ชทีมชาติเยอรมัน สำหรับตำแหน่งกุนซือทัพอินทรีเหล็กคนถัดไปก็น่าจะลงตัวเรียบร้อย โดยสื่อจากแดนเบียร์ก็ระบุว่ายูเลียน นาเกลมัน ตกลงที่จะเข้ามารับงาน เมื่อคล็อปป์ถูกถามเกี่ยวกับการแต่งตั้งนาเกลมัน เขาก็เสริมเพิ่มว่า ผมคิดว่ายูเลียนเป็นทางออกที่ดีนะ เพราะเขาเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยม ผมคงแฮปปี้เป็นอย่างมากถ้าหากลงเอยแบบนั้น ปัจจุบันเยอร์เก้น คล็อปป์กำลังจะอยู่กับทีมครบ แปด ปีในเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งถ้าเขาอยู่จนครบสัญญาในปี สองพันยี่สิบหก ก็จะทำให้เขาอยู่กับทีมถึง สิบเอ็ด ปี เขาจะเป็นผู้จัดการทีมที่อยู่ลิเวอร์พูลยาวนานที่สุด นับตั้งแต่บิลแชงคลีย์และเขายังเป็นผู้จัดการทีมที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุด เป็นอันดับที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกนั่นเองครับ และก่อนจากกันไปก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ